สวัสดีค่ะ คั่วเม็ดขนุนเด้อพี่น้อง กดแชร์ให้เจ้าของก่อน ใครเคยคั่วเม็ดขนุนเด้อ ทักทายทุกคนค่ะ เม็ดเอขนุนที่เรากินเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย สวยๆแบบเนี้ย ขนุนที่เรากินเนี่ย เราก็จะเอาว่าเม็ดมันเนี่ยเอามาคั่วหรือว่ามาต้มก็ได้ ใครเคยใครเคย แต่ฉันเนี่ยคือบางคนเขาก็ชอบต้มเนาะมันก็ง่ายใช่ไหม แต่ว่าฉันชอบคั่ว เนี่ยคั่วแบบเนี้ยฉันมีความรู้สึกว่ามันจะหอมกว่า มันจะหอมกว่ามากๆด้วย มิติใหม่ เคยกินแต่แบบต้ม คั่วมันจะหอมกว่าต้มค่ะแต่ถามว่าอร่อยเหมือนกันค่ะ ต้องลองดูเด้อ แบบต้มคือมันง่ายไง แบบต้มมันแบบกินได้ตลอดมันก็ทำง่ายอ่ะ แต่ฉันว่าแบบคั่วเนี่ยมันจะได้ความหอมมันจะได้ความแบบละอุแบบเนื้อมันจะซุยอ่ะแบบเนื้อเนื้อขนุนอ่ะเนื้อเม็ดขนุนมันจะซุยมันจะแบบร่วนอ่ะ ร่วนร่วนซุยซุยอ่ะนึกออกไหม สวัสดีค่ะ ใครมาเด้อ ฝนแม่เรียกกินข้าว มากินเม็ดขนุนเด้อฝนแม่เรียกกินขนุนวันนี้แม่ไม่เรียกกินข้าวดอก <laughs> ชื่อเฟซบุ๊กเขาเนาะโอ้ยเนาะ เคยต้มพี่รัตจ้าเคยต้มใช่ไหม ต้มมันก็อร่อยอีกแบบนึงจ้ะแต่ว่าฉันเนี่ยชอบแบบคั่ว อ๋อมันจีหอมเนื้อมันจีร่วนซุย ละอุ แต่ว่าตะคั่วเนี่ยต้องใจเย็นนะ คั่วสดเลยใช่ค่ะไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่อะไรเด้อ คั่วแบบนี้เลยคั่วแต่แต่แต่ตัวมันเลย น้ำมันพืชอะไรไม่ต้องใส่หรอก คือคั่วแบบเนี้ยค่ะคั่วแบบดังไฟให้เฉยน่ะ คั่วให้มันแบบ คั่วให้มันละอุคั่วให้มันแบบ เขาเรียกอะไร คั่วให้มันร้อนต้องใจเย็นจักหน่อยเด้อหอมหอมหอมไหมจ๊ะ หอมจ้าจะเร่งไฟจังหน่อยตั้งแต่ที่อ่อนปวดไฟ แต่ว่าต้องคั่วไฟไฟอ่อนนี่แหละมัน มันจะได้แบบว่าเขาเรียกอะไร มันจะได้ใหม่ๆเป็นตาแซ่บค่ะไข่มัน ทักทายทุกคนเด้อใครเคยกินเมนูแบบบ้านๆแบบนี้เด้อคะ โคราชนี่จะกินประจำเลยแบบนี้ทางครัวแบบคั่วเม็ดขนุนต้มอะไรเงี้ยน่ะ แบบ ต้นขนุนเนี่ยถือว่าแบบมันมีประโยชน์ หลายอย่างเนาะ แต่ต้นไม้ที่ฉันชอบมากที่สุดนะที่แบบที่คิดว่ามันมีประโยชน์มากที่สุดอะไรรู้ไหม ต้นกล้วย หน่วยก็กินได้หัวปีก็กินได้ เบ็ดตองก็เอาทำกับข้าวได้ต้นกล้วยก็เอากินได้ให้หมูกินก็ได้หรือคนกินหน่อกล้วยเนี่ยก็ได้ คือแบบไม่มีส่วนไหนของต้นกล้วยเลยที่แบบมันไม่มีประโยชน์เนี่ย ขนุนที่การมีเองเอาไอ้นี่มากิน เอาเอาเนื้อมันมากินแล้วเองก็กินเม็ดมันได้ สวัสดีแล้วจ้าหนึ่งพันคนเด้อ คิดถึงโคราชเลยคนโคราชมาอยู่กรุงเทพอย่างผม คิดถึงก็กลับบ้านตัว เองต้องแบบเขาเรียกอะไรตั้งใจวางน่ะแบบไม่ต้องแบบไปรอแบบรอเมื่อไหร่จะว่างอะไรเงี้ยเองจงใจเลยตั้งใจเลย เดือนละทีก็ได้ เคยต้มใส่เกลือไหนล่ะเม่นหายไปไหนแล้ว เคยต้มใส่เกลือ กับเอาใส่ใต้เตาไฟเออเอาใส่เอาใส่ใต้เตาไฟนะเขาเรียกมก เขาเรียกมกเด้อถ่ายนาเด้อกันดอกไปถ่ายจากกระทะเออ <laughs> ไอที่เอาใส่เอาใส่ใต้ใต้เตานะเขาเรียกมกเนาะไอ้มกเนี่ยก็ดีแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือดินมันกี่หลายใช่ไหมยังต้องเคาะดินออกก่อนไง อันเนี้ย ฉันว่าขวดเนี่ยดีที่สุดในในมุมมองของฉันนะ มันไม่มีดินพร้อมแล้วมันหอมพร้อมมันได้ความร้อนความละอุอะไรเงี้ยน่ะ คุณการบอกเคยต้มใส่เกลือกินเออ ต้มใส่เกลือก็ดีจ้ะ ครัวนี่ใส่เกลือลงไปยังหน่อยก็ได้ ไม่ยากเนาะ โรยใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือมันก็เค็มๆมันๆดี อ่ะ ใส่ไป เนี่ย ใส่เกลือเพราะมันก่อยๆ เนี่ยใส่เกลือไปด่าก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบคน สวัสดีทักทายทุกคนเลยจ้ะอยากลองใช่ไหมต้องลองจ้ะ ต้องลอง เนี่ยมันเริ่มแบบว่า เริ่มแห้งแต่ว่ามันยังไม่สุกนะต้องให้เวลามันหน่อยนึงเพราะว่าขัวมันจะนานหน่อยนึงแหละ เออ ประเพณีฟินแลนด์ประเทศฟินแลนด์โอ้สบายดีจ้ะว่าอ่านไปเนี่ยประเพณี มองไกลๆตาไม่ค่อยดี ตอนนี้คั่วเม็ดขนุนอยู่เด้อจ้ะ เม็ดขนุนกระจักขนุนอะไรดอกนี่น่ะ ไม่รู้พันธุ์อะไรให้กัน ไอ้เมื่อวานบนหิวขนุนซุกแต่ว่า มันไม่ทันซุกนะนี่ คือมันแค่หำๆแล้วเขาก็เอามาบ่มใช่ไหมเขามาแกะใช่ไหม จริงๆฉันอยากกินซุปกันนี่ฉันชอบกินแบบงอมๆขนุนบ้านๆอ่ะคราวนี้มันหาไม่ได้ ใครมีเอามาฝากเด้อ ก็นี่เองก็เลยฉันก็เลยกินอันนี้ไม่อร่อยฉันก็เลยกินมะขวงไปกินแทน มีใครเคยจะต้มเดเอาต้องลองขัวดูเด้อแล้วแกยิติดใจ แกต้องลองขัวดูนะ แกต้องเชื่อฉัน เพราะว่าฉันไม่ขีดพดดอก แบบขัวนี่คืออร่อยสุดแล้วมันจี้หอมเนื้อมันจี้แบบ มีความหอมมีความร่วนซุยอยู่ในนั่นแล้วมันจี้ละอุอยู่แบบหืม แต่ถ้าต้มในเนื้อมันจี้แน่นไงนึกออกไหมฉันชอบแบบร่วนๆซุยๆอ่ะ ขัวแบบใจเย็นๆแบบแบบไม่ต้อง ไม่ต้อง อู้ ฉันก็หนวกหูเนาะตอนแรกอะดูด <laughs> ดูดกลิ่นมันออกมันไม่มีควนอะไรหรอก ต้องขัวใจเย็นๆจ้ะ ขัวใจร้อนไม่ได้ดอกไอแนวเนี่ย มันจะไม่ได้กิน สวัสดีทุกคนจ้าพันกว่าคนของผมก็ต้มกินอยู่จ้าโอ้ดีดีดีแบบต้มก็อร่อยจ้าง่ายพ่อไม่เหนื่อยไม่ร้อน ต้มเสร็จปุ๊บไปหานั่งอ่านหนังสือตั้งเวลาไว้ แบบคั่วนี่หอมเนี่ย ใส่เกลือสักหน่อย ไม่ต้องใส่ก็ได้ความจริงนี่คั่วนี่มันอร่อยอัตโนมัติ ใส่ก็อร่อยไม่ใส่ก็อร่อย ความจริงก็ไม่ต้องคนบ่อยดอกแบบทิ้งไว้เรื่องไอ้เรื่องเนี่ยแต่พอพอไอ้พ่อเองคั่วไฟอ่อนใช่ไหมล่ะ เจ๊เขียวใครเรียกเจ๊เขียวสวัสดีจ้าเจ๊เขียวจี้ออกออกโรงภาพยนตร์วันที่ยี่สิบหกเด้อถ่ายเห็นหนาเดินกันได้ดอกเออ อ่า ถ่าย เออไปหามาขัวก่อน <laughs> เจ๊เขียวจี้ออกโรงภาพยนตร์วันที่ยี่สิบหกเด้อยี่สิบหกพฤศจิกาเด้อ
เข้าไม่ใช่เหรอ
เขาออกเออเข้าโรงไม่ใช่ออกโรงเนาะโอ้พูดผิด
อืม
ขอโทษขอพูดไม่เคยกินแบบคั่วเคยกินแต่แบบต้มอร่อยคือกันจ้ะมันที่หอมคนละแบบ แบบคั่วนี่มันจะแบบว่ามัน อธิบายไปแล้วมัน มันรส แล้วแต่คนชอบเนาะ ฉันเป็นคนมีความพยายามสูง <laughs> โดยเฉพาะในการกิน หวัดดีทุกคนจ้ะ ลอยๆพี่ขุนพลคนเพลง <laughs> อันนี้ครึ่งลูกนะนี่ ครึ่งลูกนะนี่ เนี่ยที่ที่ผ่ามาเนี่ยครึ่งลูกความจริงหน่วยอย่างใหญ่แต่ว่าพอมันแบบรู้สึกว่าแบบมันไม่อร่อยมันไม่ซุกใช่ไหมมันไม่หอมนี่นะก็เลยพันไว้อีกครึ่งนึงลองลองดูรู้ว่ามันยี่ซุกไหม อันนี้เม็ดแค่ครึ่งลูกนะนี่ เดี๋ยวครึ่งครึ่งลูกอันต่อไปนั่นที่เอาเพาะเพาะพันไว้ดา <laughs> เอาลงดินไปพร้อม ไหนใครเข้ามาถ้าครัวจะมีกลิ่นหอมใช่ค่ะ คือนาใหญ่แท้วันนี้เอาคนโคราชนาใหญ่ใจดีแกไม่เคยรู้จักนี้ คนโคราชนาใหญ่ใจดี นาใหญ่ตัวใหญ่พุงใหญ่ช่างมันเถอะแกเอ้ย หายนิสัยดีไว้ก่อนคนน่ะแกอย่าไปโฟกัสแต่เฉพาะคนก็หน้าตา โฟกัสนิสัย ที่คบคน ดีหรือที่คบแค่คนสวยล่ะ เอาไม่หลายพวกสวยแต่รูปจูบไม่หอมน่ะ เลี้ยวแต่เด้อ <laughs> เอาที่ถนัด พี่แตนใส่เกลือด้วยค่ะนี่ใส่แล้วจ้ะ ใส่แล้วนี่เห็นไหมนี่เห็นเกลือไหมนี่นี่เห็นเกลือไหม เนี่ย ใส่แล้วจ้า อืม เริ่มแบบว่ามันเริ่มร้อนข้างในแหละ ต้องรอเวลามันจักหน่อย พี่สายชนสวัสดีจ้า หน้าสดดูสวยกว่าปกติหน้านี้จ้าขอบคุณค่ะ หน้าไหนก็งามคือเก่าแหละคนงามงามที่จิตใจใช่ใบหน้าคุณแล้วโอ้ย อยากกินจังที่สุรินทร์เอามามามา กินละกันเด้อ
ฝนตกอีกแล้ว
ไปหาเม็ดขนุนมาคั่วก่อนเด้อเอาคือว่าดีแท้ ฝนตกเมื่อวันกรุงเทพน่ะ
น้ำจะท่วมไหม
ตกได้สองสามวันได้ตกเมื่อวันนี่ก็เพิ่งหยุดเม็ดเมื่อกี้นี่ก็ทำท่าอีกแหละ เอาเอาขอบคุณทุกคนเด้อที่เขามาพูดคุยพี่แตนกินง่ายใช่ค่ะกินง่ายอยู่ง่าย นี่นะมันเริ่มเหลืองแล้วจังหน่อย อันนี้ครึ่งนึงที่มันไอ้นี่รุดซีกมาเนี่ยแกดูนี่ นี่ นี่ อีกจังหน่อยกัน เอาเอายังไงก็ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่แบบว่าเขามาดูเขามาคอมเมนต์กันเป็นเบิดหมู่กันอาหารง่ายๆกินง่ายๆแบบบ้านๆเองเนาะอยู่ให้ทุกคนอยู่ดีมีชีวิตที่มีความสุขเด้อจ้าสวัสดีจ้า